วันนี้ข้าพเจ้า จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ในการไปท่องเที่ยวเมืองนรกมา เมื่อครั้งสมัยหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีโดยประมาณ โดยเวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง ตัวผมเองก็ กำลังที่จะ หลับพักผ่อน ก็เลยขึ้นไปสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็เตรียมตัวจะนอน ตัวผมเองนั้นใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีกว่าจะหลับ แต่ในวันที่เกิดเหตุผมแค่ล้มตัวลงนอน และรู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนมาจับแขนผมแล้วก็กระตุก ตัวผมเข้าใจว่า เป็น แม่เข้ามาในห้องนอน ก็เลยจะลืมตาถามแม่ว่าแม่เข้ามาในห้องนอนได้ยังไง ผมล็อกประตูไว้อยู่ แต่ปรากฏว่าพอลืมตาขึ้นไปแล้ว กลายเป็นไปยืนอยู่ในชะง่อยผา บริเวณนั้นก็จะมีพื้นหญ้าสีเขียวขจีสวยงาม บนฟากฟ้าอากาศสดใส ความร้อนความเย็นไม่มี พื้นที่สูงต่ำสลับกัน สุดลูกหูลูกตา ในบริเวณนั้นก็จะเป็นหลุม อยู่หลายๆหลุมนับจำนวนไม่ได้ หลุมเล็กหลุมใหญ่ อุปมาก็เหมือนเราขุดสระน้ำไว้ ฉันใดก็ฉันนั้น แต่ก็จะเกิดเป็นเหมือนลาวาเดือดอยู่ตลอดเวลา บริเวณหลุมก็จะมีพื้นหญ้าปกคลุม ซึ่งบริเวณพื้นหญ้านั้น ก็ ไฟก็ไม่ไหม้ ไม่ไหม้หญ้า ซึ่งความจริงแล้วถ้ามัน เป็นหลุมเพลิงขนาดนั้น มันน่าจะไหม้ ตัวผมก็มองขึ้นไปบนฟ้าก็ปรากฏว่าเห็นเป็นนกตัวเท่ากำปั้น อยู่เต็มท้องฟ้าไปหมด สักระยะหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงคนร้องโอดโอย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ข้าพเจ้ายังไม่เห็นตัวว่ามาจากไหน ก็มองไปทางเสียงที่อยู่ตามหลุมเสมือนลาวานั้น สักพักก็มีคนผุดขึ้นมา มากมายจากหลุม เนื้อตัวแดงก่ำ เสมือนเหล็กที่เพิ่งโดนหลอมละลายมาใหม่ๆ เป็นรูปเป็นร่างผู้หญิงผู้ชายขึ้นมา ร้องโอดโอยด้วยความทุกข์ทรมาน จนเนื้อตัวเขาเย็นลงเป็นผิวหนังเราปกติ แล้วปรากฏว่าเจ้านกที่ผมเห็นตัวเท่ากับปั้น อยู่ที่สูงมากก็บินโฉบลงมาตัวเท่ากับรถเก๋งคันหนึ่ง เขาก็ใช้เล็บของเขายาวๆขยุม คนที่อยู่บริเวณนั้น ขึ้นไป ทุกตัว บางตัวก็ขยุมไปทีละสามทีละสี่ เอาไปโยนเล่นบ้างก็มี เอาไปฉีกออกค่อยๆสยะออกก็มี บุรุษทั้งหญิงทั้งชายนั้นก็ร้องโอดโอยด้วยความทรมาน ในความรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ แล้วเขาก็จะโยนร่างทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั้น ลงในบ่อเหมือนเดิม คนก็จะร้องด้วยความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ร่างกายค่อยๆจมลงไป พร้อมกับเสียงที่หายไป บางคนผุดขึ้นมา แล้วก็นกก็ไม่สนใจ ก็จะเป็นบุรุษ ผุดขึ้นมาจากดิน แล้วใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีทุบตี สารพัด มีดฟัน แทงสารพัด เพื่อให้เกิดความทุกข์ทรมานของคนที่อยู่บริเวณนั้น ทุกคนจะไม่มีเสื้อผ้าใส่ อยู่ในสภาพเดียวกันทั้งหญิงทั้งชาย แต่บุรุษที่มาทรมานบรรดาคนที่ขึ้นมาจากหลุมกระทะทองแดงนั้น จะไม่มีเสื้อผ้าใส่ทุกคน ก็จะโดนทุบโดนตีโดนเฆี่ยน บางคนก็สลบ แล้วก็ตีขึ้นมาให้ฟื้นขึ้นมาร้องโอดโอยด้วยความทรมาน แล้วเขาก็เขี่ยคนทั้งหลายเหล่านั้นตกที่หลุมกระทะทองแดงเหมือนเดิม เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งคนทั้งนก ที่เป็นผู้คุมทำโทษด้วยความไม่ยับยั้งชั่งมือเลย คือมีแรงเท่าไหร่ใส่เท่านั้น จึงเป็นความที่น่าสงสารมาก มนุษย์เราโดนตบโดนตี ก็ยังมีความมึนความชาและจะไม่รู้สึกตัวในที่สุด แต่ในสถานที่นั้นความมึนความชาไม่มี มีแต่ความทุกข์ทรมานจนสิ้นเสียงสุดท้าย เมื่อร่างกายจมลงไปในหลุมทองแดง ตัวผมเองก็ยืนพิจารณาดูอยู่ตรงนั้นประมาณห้าชั่วโมง ก็เลยเข้าใจว่าแบบนี้มันน่าจะเป็นนรกแล้ว เพราะตัวเราก็ยังไม่ได้หลับ สงสัยจะหัวใจวายตาย <coughs> ข้าพเจ้าเองก็เลยพิจารณาว่า ไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้หนอ ถึงได้ตกนรกไวแท้ แล้วก็นึกถึงแม่ กว่าแม่จะรู้ว่าเราตาย ก็คงอีกหลายชั่วโมง คงจะคิดว่าตัวข้าพเจ้านั้นหลับเพลิน แล้วตัวผมเองก็เหมือนกับลืมตาขึ้นมาอีกทีก็เป็นห้องนอนเจ้าของ ซึ่งดูแล้วก็ใช้เวลาไม่เกินสองนาที แต่ตอนที่อยู่ที่นรกเนี่ยเหมือนกับอยู่ประมาณห้าชั่วโมง และตัวผมเองก็ลุกขึ้นมาก็สำรวจร่างกายตัวเองไม่ตาย ยังมีสติอยู่ ก็เดินลงไปกราบไหว้ พ่อกับแม่ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาละครยังไม่จบ ก็นั่งดูละครกัน พอกราบท่านเสร็จผมก็เล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังเหมือนที่เล่าลงในวิดีโอคลิปนี้ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่ได้มาฟัง ในด้านไหนก็ด้านหนึ่ง ขอให้ทุกคนเป็นคนดีนะครับ สวัสดีครับ